เราทุกคนต่างมีเป้าหมาย และเป้าหมาย
Put my skills to the test.
คือแรงขับดันสำคัญในการใช้ชีวิต และเมื่อชีวิตมีเป้าหมาย อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไปจนถึงจุดนั้น
To challenge the world's masters and make their techniques my own.
คำตอบเดียวคือ การเรียนรู้ค่ะ แน่นอนว่าชีวิตคนเรานะคะเหมือนกันทั้งหมดแหละ เราเนี่ยมักจะมี
But they're warriors too,
เป้าหมายที่เรา ต้องการ ค่ะ
walking the same path,
อยากเป็น แบบนั้นอยากเป็นแบบนี้
striving for the same goal.
แล้วความอยากมันก็ยังคงอยู่แบบนั้น ถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักเรียนรู้และ พัฒนาตัว
Heirs to traditions and keepers of knowledge.
เอง การตั้งเป้าหมายอันเป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่เราพึง ทำได้ ในทันที
And like me, they probably got plenty of pride.
แค่คิดแค่อยากเป้าหมายมากมายก็ปรากฏในหัว แต่การที่เราเนี่ยเลือกเป้าหมายที่ชัดเจนมันเป็น เรื่องที่ยาก
Not give up their secrets without a fight.
ค่ะ และการไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยมันก็จะสาหัส เราจะต้องทนต่ออุปสรรค
So I'll give them one,
เราจะต้องหมั่นเรียน รู้และพัฒนา
push them to the limit and force them to use their techniques.
ตัวเองได้แค่ไหน เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้าไม่ขาดการพัฒนาและการเรียนรู้
And when they do, I'll be ready. I'll see everything.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ Live A Live ตอนที่ 5 ค่ะ เพราะชีวิตคือการใช้ชีวิต ตอนที่ 5 เป้าหมายของมาซารุ
That's why I've decided to go on this journey.
Present Day The Strongest มาซารุ ทากาฮาระ
That's why I've decided to go on this journey.
เด็กหนุ่มผู้มีเป้าหมายว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขาก็ฝึกฝนอย่างหนัก เรียนรู้ศาสตร์การต่อสู้และก็เข้าแข่งขันการประลองนักสู้
And when they do, I'll be ready. I'll see everything.
เพื่อจะได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จ
I'll roll with the punches until they throw the ones that count.
ระบบการเล่น การเล่นในบทนี้ก็เป็นเส้นตรง
That's why I've decided to go on this journey.
ไปเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนอกจากสู้สู้แล้วก็สู้อย่างเดียว เน้นไปที่การ เลือกตัวละครที่จะต่อสู้
I got the best of you.
และไปยังตัวต่อไป กิมมิคในการเล่นบทนี้นะคะ ก็คือการเรียนรู้ท่าไม้ตายของศัตรู ถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะเล่าด้วยมุมมองที่มาจากเกม Street Fighter แต่เนื้อหาการเล่นจริงๆนั้นนะมันคือ Rockman ค่ะ ก็คือเอาความสามารถของ
And when they do, I'll be ready.
ศัตรูเนี่ยมาใส่ในตัวเองแล้วก็ใช้ใน
I'll see everything. The greatest warrior.
การสู้ครั้งต่อ ไป
And with my own righteous fury, I will end you!
การเล่าเรื่องในช่วง The Strongest นะคะ ก็เป็นการเล่าเลียนแบบจากมุมของเกม Fighting ที่เป็นที่นิยมมากในช่วงต้นยุค 90 นะคะ คือประมาณว่าเลือกคู่ต่อสู้แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆเท่านั้นนะคะ กิมมิคในการเล่นก็สามารถเรียนรู้ท่าไม้ตายจากศัตรูได้
Win! Oh boy, that stings. But you got me. Put on a little weight and you might have a shot at making Yokozuna! <laughs>
เนื้อหาก็ให้ 7 เต็ม 10 นะคะ ในบทนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ คือการเล่าผ่านเกม Fighting เนี่ยอาจจะสร้างความว้าวได้ในยุคนั้นไง เพราะว่ามันตรงกับสมัยนิยม แต่พอมันเป็นฉบับ Remake เนี่ยเกม Fighting ในเวลาปัจจุบันมันอาจจะเอาไปแล้วค่ะ ทำให้เหลือแค่ความรู้สึกแบบคิดถึงอะอย่างน้อย Remake ก็น่าจะแก้บทนี้ซะหน่อยให้มันร่วมสมัยมากขึ้น เช่น มาซารุเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศ ต้องสู้กับฝ่ายบุคคล ผู้จัดการเพื่อเลื่อนขั้น หรือเป็นมาซารุ in Open World ไปเลยก็ได้ค่ะ บทวิเคราะห์เป้าหมายและการเรียนรู้ของมาซารุ Present Day The Strongest เราทุกคนต่างมีเป้าหมาย และเป้าหมายคือแรงขับดันสำคัญในการใช้ชีวิต มาซารุก็เช่นกัน ในเกมนะคะ เขาก็จะเล่าถึงเหตุผลเดียวตรงๆตรงๆเลยคือ เป้าหมายการเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และเมื่อชีวิตมีเป้าหมาย อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไปจนถึงจุดนั้น คำตอบเดียวคือการเรียนรู้ค่ะ บทเนี่ยจะนำเราเล่าถึงมาซารุที่ขยันฝึกซ้อม
To challenge the world's masters and make their techniques my own.
และพูดถึงการ เรียนรู้ของเขา ในหลายๆด้าน เพื่อพัฒนาตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย
But they're warriors too,
ในการ เล่นของบทมาซารุนะคะ
walking the same path,
จะมีการเรียนรู้
striving for the same goal.
จากศัตรูเพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งก็หมายถึงการเรียนรู้ในชีวิตจริงเมื่อเจออุปสรรค
Heirs to traditions and keepers of knowledge.
แน่นอนว่าชีวิตคนเรานะคะ เหมือนกันทั้งหมดแหละ เราเนี่ยมักจะมีเป้าหมายที่เรา ต้องการค่ะ
And like me, they probably got plenty of pride.
อยาก เป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้ แล้วความอยากมันก็ยังคงอยู่แบบนั้น ถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักเรียนรู้และ พัฒนา ตัวเอง
They won't give up their secrets without a fight.
การตั้งเป้าหมายอันเป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่เรา พึงทำได้ใน
So I'll give them one.
ทันที
Push them to the limit and force them to use their techniques.
แค่ คิดแค่อยากเป้าหมายมากมายก็ปรากฏในหัว แต่การที่เราเนี่ยเลือกเป้าหมายที่ชัดเจนมันเป็นเรื่องที่ยาก ค่ะ
And when they do,
และการไป ถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยมันก็จะสาหัส
I'll be ready. I'll see everything.
เราจะต้องทนต่ออุปสรรค เราจะต้องหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้แค่ไหน เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
I'll roll with the punches
ถ้าไม่ขาดการพัฒนา และการเรียนรู้
until they throw the ones that count.
และในบทสุดท้ายนะคะ เมื่อมาซารุถึงเป้าหมายแล้วเนี่ย ก็ยังมีอะไรบางอย่างรอเขาอยู่ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะ ที่เสริมที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับเป้าหมายของคำว่าเป้าหมาย นั่นก็คือการดำรงไว้ เมื่อเราถึงเป้าหมายแล้วเนี่ย เราจะรักษามันได้แค่ไหน เราจะเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือเรายังคงเป็นเรา ที่รอให้คนรุ่นใหม่ข้ามต่อไป เป้าหมายนะคะอาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดของการใช้ชีวิต แต่การเรียนรู้ระหว่างทางอาจสำคัญกว่า เพราะว่ามันคือหลักฐานการมีตัวตน และการใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง ความหมายของคำว่า The Strongest นะคะ The Strongest นะคะ แข็งแกร่งที่สุด มันอาจจะหมายถึงตัวมาซารุเอง ที่เขาทำเป้าหมายสำเร็จ ด้วยการเป็นนักสู้ที่แกร่งที่สุดอย่างที่เขาต้องการ แต่ในความหมายแฝงนั้น มันอาจจะหมายถึงกุญแจสู่เป้าหมายในชีวิต นั่นก็คือ คุณต้องแกร่งที่สุดนั่นเองค่ะ
It's you, isn't it? The greatest warrior.
ทีนี้เรามาดูเกร็ดเพิ่มเติมกันค่ะ Present Day ยุคปัจจุบัน เนื่องจากเกมนี้นะคะ เป็นการ Remake จากเกมที่ถูกสร้างในปี 1994 เนื้อหาในเกมฉบับ Remake เนี่ยก็จะเป็น 1994 ไม่ใช่ปี 2022 ในปัจจุบันนี้ ซึ่งในเวลาช่วงนั้นนะคะ เกม Fighting เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงจากจุดเริ่มต้นของ Street Fighter มันก็มีเกม Fighting ออกมาอีกมากมายค่ะ เรียกได้ว่ามันเป็นยุคทองของเกม Fighting เลยก็ว่าได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเกม Fighting มันเริ่มลดความนิยมลงไปแล้ว ก็ทำให้เกม Fighting เนี่ยแทบไม่มีเหลือเลย แต่ Street Fighter เนี่ยก็ยังคงอยู่ แล้วก็ Street Fighter เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการไปถึงเป้าหมาย และยังคงอยู่ด้วยการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แล้วก็นำมาปรับใช้จนเป็นตำนานแล้วก็เป็นต้นแบบนั่นเองค่ะ ชื่อของทาคาฮาระมาซารุเนี่ยในตัวคันจิ เป็นการนำตัวคันจิจากชื่อของนักมวยปล้ำ4คนที่ดังมากๆในญี่ปุ่นมาเรียงกันค่ะ นั่นก็คือทาคาดะ โนบุฮิโกะ ฟูจิวาระ โยชิอากิ มาเอดะ อากิระ ฟูนากิ มาซาคัตสึ และก็ยังให้ความหมายว่าดวงอาทิตย์และชัยชนะ ตัวละครนักสู้ที่ปรากฏในบทนี้ก็อ้างอิงจากนักสู้จริงทั้งหมดเลยค่ะ แจ็คกี้นะคะก็ได้ต้นแบบมาจากนักซูโม่ชาวอเมริกัน โคนิชิกิ ยาโซกิชิ แม็กซ์มอร์แกน ได้ต้นแบบมาจากนักมวยปล้ำชาวอเมริกัน ฮัลค์ฮอแกน เดอะเกรทอาจา ได้ต้นแบบมาจาก เดอะเกรทมูตะ หรือเคจิมูโตะ นักมวยปล้ำจอมเทคนิคของญี่ปุ่น เซอิชิโมริเบะ ได้ต้นแบบมาจากเซอิชิโฮริเบะ นักศิลปะการต่อสู้ชาวญี่ปุ่น ที่สู้ด้วยเทคนิค โคโปจุสุ ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณในศตวรรษที่ 12 เน้นการทำลายกระดูกและข้อต่อ ทูลาฮาน ได้ต้นแบบมาจากโวคฮาน นักมวยปล้ำชาวรัสเซีย และบ้านเกิดของโวคฮาน คือเมืองทูราในรัสเซีย ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศโคโคลอฟอีกด้วย นำเกียรติ ได้ต้นแบบมาจากนภาเกียรติวันชัย นักมวยไทย แชมป์โลกรุ่นสตรอเวท ทำไมรูปลักษณ์มันเหมือนกับคันธกุมารเลยค่ะ โอดี้โอไบรท์ได้ต้นแบบมาจากสกัดจาก Street Fighter มาผสมกับการแต่งกายของกิสโฮเวิร์ดจากกาโรเดนเซสึ ตัวละครนะคะของ Live A Live ฉบับ original เนี่ย ถูกออกแบบแล้วก็วาดโดยนักวาดการ์ตูนเรียวจิ มานางาวะ ตัวอย่างผลงานนะคะคือสปีแกนและยังเป็นผู้ออกแบบตัวละครใน Tekken 5-6 อีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
That's why I've decided to go on this journey.
Let us begin.
I underestimated you.
Only a select few get to lose to me.
I'm through playing games with you! Okay, okay, let's have some fun. This one's for the people.
And when they do, I'll be ready. I'll see everything. The greatest warrior. And with my own righteous fury, I will end you!